หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า Digital Twin หรือว่าแฝดดิจิทัลกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเทคโนโลยีสุดล้ำตัวนี้กันให้เคลียร์ไปเลยครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้ากังหันลมยักษ์ที่ตั้งอยู่กลางทะเลเนี่ยสามารถส่งข้อความมาบอกเราได้เลยว่า เฮ้ย ตอนนี้ใบพัดเริ่มมีรอยร้าวเล็ก ๆ แล้วนะ หรือระบบเกียร์ข้างในมันร้อนเกินไปแล้ว ก่อนที่มันจะพังลงมาจริง ๆ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของพลังที่ซ่อนอยู่ในแนวคิดที่เรากำลังจะคุยกัน และนี่ก็คือคำนิยามที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ Digital Twin เนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพสามมิติสวยๆ นะครับ แต่มันคือเงาสะท้อนที่มีชีวิตของวัตถุจริง ๆ เลย มันมีชีวิตชีวา แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับคู่แฝดของมันในโลกกายภาพตลอดเวลา เพราะว่ามันอัปเดตตัวเองจากข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงนั่นเองครับ เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าไอ้เจ้าแบบจำลองที่มีชีวิตเนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง เราต้องมาดูโครงสร้างพื้นฐานของมันกันก่อน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันประกอบด้วยเสาหลักแค่ 3 ต้น ที่ทำงานร่วมกันแบบเป๊ะๆเลย นี่คือภาพรวมของส่วนประกอบทั้ง 3 อย่างครับ มีวัตถุของจริง มีแบบจำลองเสมือน แล้วก็มีการเชื่อมต่อข้อมูลที่ทำให้ทุกอย่างมันมีชีวิตขึ้นมาได้ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกแต่ละส่วนกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยก็คือของจริงที่เราจับต้องได้ในโลกของเรานี่แหละครับ จะเป็นอะไรก็ได้เลยนะ ตั้งแต่เครื่องยนต์เจ็ตของเครื่องบิน ไปจนถึงสายการผลิตทั้งหมดในโรงงาน โดยที่วัตถุพวกนี้จะถูกติดตั้งเซ็นเซอร์เอาไว้คอยเก็บข้อมูลต่างๆ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไง แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปยังโลกดิจิตอล พูดง่ายๆก็คือ นี่คือต้นแบบทางกายภาพนั่นเอง ต่อมาก็คือคู่แฝดของมันที่อยู่ในโลกดิจิตอลครับ และจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ มันฉลาดกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่โมเดลสามมิติสวยๆ แต่เป็นเหมือนสมองกลที่สามารถคิด วิเคราะห์ แล้วก็จำลองสถานการณ์ต่างๆ ได้ด้วยตัวของมันเองเลย ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือข้างในแบบจำลองเสมือนเนี่ย มันเต็มไปด้วยสมการทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อนมากๆ มันคำนวณได้เลยว่า ถ้าเครื่องบินเจอลมแรงขึ้น โครงสร้างจะรับไหวไหม หรือกระทั่งใช้ AI มาวิเคราะห์ข้อมูลเก่าๆ เพื่อทำนายเลยว่าอะไหล่ชิ้นไหนใกล้จะพังแล้ว คือมันเป็นการเอาศาสตร์ด้านวิศวกรรมกับวิทยาศาสตร์ข้อมูล มาผสมกันได้แบบลงตัวสุดๆ โอเค ตอนนี้เรามีของจริงแล้ว เรามีแบบจำลองที่ฉลาดมากๆแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้สองอย่างนี้กลายเป็นแฝดกันได้จริง ๆ ก็คือองค์ประกอบสุดท้ายนี่แหละครับ สิ่งนั้นเขาเรียกว่า Digital Thread ครับ ให้ลองนึกภาพเหมือนเป็นเส้นด้ายที่มองไม่เห็น แต่มันถักทอของจริงกับแบบจำลองดิจิทัลเข้าไว้ด้วยกันตลอดเวลา ทำหน้าที่เป็นเหมือนท่อส่งข้อมูล ส่งข้อมูลไปกลับหากันแบบไม่หยุดพักเลย และตารางนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าเรามีแค่โมเดลที่ต้องมานั่งป้อนข้อมูลเอง อันนั้นเขาเรียก digital model แต่ถ้าข้อมูลจากของจริง มันวิ่งไปอัปเดตโมเดลได้ แต่ วิ่งได้ทางเดียวนะครับ อันนี้จะเรียกว่า Digital Shadow แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้อมูลมันวิ่งไปวิ่งกลับสื่อสารกันได้ 2 ทิศทางตลอดเวลา แบบนี้ล่ะครับ ถึงจะเรียกว่าเป็น Digital Twin ที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับว่า การสื่อสาร 2 ทางนี้แหละคือหัวใจของ Digital Twin เลย มันทำให้แบบจำลองไม่เพียงแค่ รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังสามารถตอบสนอง แล้วก็ส่งผลกลับไปยังโลกแห่งความจริงได้ด้วย พอเรามีทั้ง 3 ส่วนทำงานร่วมกันแบบครบวงจรแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วไงต่อ มันมีประโยชน์อะไรล่ะทำไมเทคโนโลยีนี้ถึงถูกมองว่ามันจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของอุตสาหกรรมไปเลย นี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่ทรงพลังมากๆ เราสามารถซ่อมเครื่องจักรก่อนที่มันจะพังได้ เราสามารถทดลองปรับกระบวนการผลิตในคอมพิวเตอร์ เพื่อหาจุดที่ดีที่สุด โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับสายการผลิตของจริงเลย และที่สำคัญที่สุดคือทำให้ทุกการตัดสินใจมันแม่นยำขึ้นมาก เพราะมันอิงจากข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นณวินาทีนั้นเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ครับว่า ถ้าในอนาคตไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่เป็นเมืองทั้งเมือง ร่างกายของคนเรา หรือแม้แต่ระบบนิเวศของโลก ต่างก็มี Digital Twin เป็นของตัวเอง อะไรจะเกิดขึ้น มันจะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ อะไรได้อีกบ้าง นั่นแหละครับ คือภาพอนาคตที่เทคโนโลยีกำลังจะพาเราไปถึง